สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรือนแก้วบุญญานันท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อม็อกนะคะ เป็นสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีของหมู่บ้านหนองพญาหมู่เจ็ดตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์ค่ะ ส่วนหนึ่งที่เราปลูกผักอันนี้นะคะเราได้การได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนนะคะของอำเภอวัดสิงห์ให้เมล็ดพันธุ์มาปลูก แล้วก็เราหลังจาก เมล็ดเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็เก็บเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อค่ะนี่คือนี่คือแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปขยายพันธุ์ต่อปลูกเองค่ะ
ค่ะ ชื่อวัชรีแถมเจริญ คณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบัวค่ะ สำหรับพืชผักสวนครัวนะคะ ที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ตำบลหนองบัวได้ทำก็ อันนี้สำหรับตัวเองนะคะ ก็จะมี มะเขือ นะคะ แล้วก็มีพริก ตะไคร้ ใบกะเพราโหระพาอะไรประเภทนี้นะคะ ก็จะมี ส่วนที่ปลูกแซมก็จะมีดอกอัญชัน ถั่วพูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ให้เสียพื้นที่สำหรับกก กกที่เราปลูกพวกพริกพวกอะไรนี่เราก็จะแซมด้วยดอกไม้ เพราะว่ามันจะทำให้ เหมือนคุมหญ้าไปในตัวด้วยทำให้ พืชผักนั้นงามค่ะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ใช้ ใช้ที่เราหมักเอง เขาเรียกว่า ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่เราทำก็จะไม่ใช้สารเคมี คนรับประทานก็จะปลอดภัย
ดิฉันนางขวัญเรือนโพแก้ว เป็นคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบัวค่ะ
ในพื้นที่ของพี่ซ่อนกลิ่นนะคะได้ปลูกผักอะไรบ้างคะ
ก็มีหลากหลายนะคะ มีข้าวโพดฝักอ่อนค่ะ
เอาไป
แล้วก็
ปลูกแล้วเอาไปที่ไหนต่อคะ
ก็บางทีก็มีเพื่อนๆน่ะมา อืม ขอแบ่งปันไปอะค่ะ ไป
แล้วก็มีจำหน่ายในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ มีจำหน่ายด้วยค่ะ
ใช้สารพิษไหมคะพี่ในการปลูก
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ ใช้
ใช้ชีวภาพ
ชีวภาพ
แล้วก็เศษอาหารในบ้าน
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะคืออะไรคะพี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือแตง แตงไทยค่ะ แตงไทยเขาขึ้นมา ตามแปลงผักอะค่ะ ไอ้ผักข้าวโพดอะค่ะ มีแตงไทย
อ๋อมีแตงไทยขึ้นแซมใช่ไหมคะแล้วในส่วนของด้านนี้ล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีมะเขือค่ะ มะเขือ มะเขือขาว แล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็รอบ ๆ ก็จะมีแก้วมังกรน่ะค่ะ มีแก้วมังกร
อืม เอาไว้ทานเองในครัวเรือนแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนบ้านท่านใดเนาะแบ่งปันกันนะคะ
ค่ะ จ้ะ